เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2568 สบยช โดยนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิง ยุพดี ศิริสินสุข รองเลขาธิการ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ดร.นงลักษณ์ ยอดมงคล ผู้ช่วยเลขาธิการสปสช.แพทย์หญิงวลัยรัตน์ชัยฟู ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต1เชียงใหม่ นายแพทย์ทิติ ดวงสร้อยทอง รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบสุขภาพ และผู้ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสันติวนา อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเยี่ยมชมการดำเนินงานให้บริการ Drop in center พร้อมพูดคุยซักถาม และให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการ และลงพื้นที่ชุมชนบ้านป่าเกียและเยี่ยมครอบครัวผู้ป่วย ต่อจากนั้นร่วมรับฟังผลการดำเนินงานด้านการบำบัดยาเสพติดในพื้นที่ ปัญหาอุปสรรค และความต้องการสนับสนุนโดยมี นายปฏิกรเอี่ยมสะอาด นายอำเภอไชยปราการ นายแพทย์กิติพันธ์ฉลอม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลไชยปราการ เจ้าหน้าที่สปสช.เขต1เชียงใหม่ คณะจากสบยช.โรงพยาบาลธัญญารักษ์เชียงใหม่ สาธารณสุข จังหวัดเชียงใหม่ ผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดของโรงพยาบาลในพื้นที่ และภาคีเครือข่าย เข้าร่วมประชุม จำนวน 80 คน ณ ห้องประชุมดอยเวียง โรงพยาบาลไชยปราการ อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่